เข้ามาในร้าน เครื่องดนตรี เดินเข้ามาในเซ็นทรัลแล้วก็เดินหาพอสมควรแหละ ได้ได้แล้ว ซื้อขลุ่ย เขาเรียกว่าขลุ่ย ขลุ่ย recorder เอ่อ recorder แปลว่ามันเอ่ออะไร
ของฝรั่ง
เอ่อเป็นไม่ใช่ขลุ่ยไทย แต่ดูลักษณะว่าน่าจะเล่นง่าย ซื้อไปแล้วร้อยห้าสิบบาทก่อน เดี๋ยวทดลองสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมาอันนี้ต่ออูคูเลเล่นี่โอเออโอชอบ แต่ไซส์นี้มันรู้สึกว่าจะเล็กสำหรับเรา แต่โครงการก็คงน่าจะมาเอา เอ่อไซส์เนี้ย เอออ๋อ ไซส์นี้มันมี มันมีหลาย หลายขนาดเหมือนกัน เออ ขนาดนี้มันจะเท่ากับอันนั้น
ใช่
เคยเคยทดลองเล่นไวโอลินยาก เล่นได้ใช่ไหมคะ เออ คือลูกเรียนไงแล้วเราก็มันมันมันสีแล้วถ้าเราสีไม่ดีเนี่ยมันมันมันบาดคอมันบาด เสียงมันบาดอ่ะ มันไม่เพราะ คือในในเส้นของไวโอลินนี่มัน มันก็มีปัญหาในการปรับเสียงปรับ ปรับสายด้วย แต่อันนี้มันจะปรับสายง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ง่ายกว่า
เออ แล้วเอ่อไวโอลินนี่ก็ของจีน
ทำที่จีนเหมือนกันอันนี้เป็นแบบ
เออมัน อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
สามพัน
อ๋อ ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ราคาที่พอเล่นพอเล่นได้ ยังไม่ต้องเป็นมืออาชีพใช่ไหม
ครับ
เอามาฝึกเล่น เดี๋ยว ไม่นานก็จะแวะมาร้านนี้อีกเนี่ย เอาเขาเรียกว่าฮูลาเล่มันเป็นน่าจะเป็นเครื่องดนตรีของอินโดหรือเปล่า
ฮาวาย
อ๋อ อ๋อ เอ่อที่มาก็คือพวกฮาวายนี่เขาเล่นอย่างนี้
ฮาวาย
มันต้นตำรับฮาวายประเภทชอบรื่นเริงบันเทิงใจอยู่แล้วเขาก็คิดประดิษฐ์นน่าจะมีมานานนะฮูลาเล่มันมีมาพอๆกับกีตาร์แต่ว่ามาในเมืองไทยมาฮิตกันในระยะหลังหลังหลังนี่มันเป็น basic ไปอยู่จริงๆที่บ้านเนี่ยตั้งแต่ลูกเขาก็เรียนดนตรีมา เขาก็เราก็ส่งเสริมเขา แต่ไอ้ตอนนั้นเราเราไม่ได้ว่างที่จะมามาฝึกเลย ตอนนี้นึกโล่งใจอยากจะฝึกเล่นตรงนี้อ๋อ อันนี้ก็ราคาเขาเขาเรี Stand stand เออ โอ้มันดีกว่าสมัยสมัยก่อนเลย stand นี้มันก็แข็งแรงแต่ก่อนนี้ขาตั้ง เล็ก อันนี้ใช้ได้ อันนี้ราคาก็เออห้าร้อยเก้าสิบ ไอ้ไอ้พวกนี้ดูไปอย่างนั้นนะเพราะว่า น่าจะไม่ได้เล่นเลย กีตาร์นี่ ผู้หญิงไม่เหมาะจะเล่นเลยใช่ไหม
ก็บางคนก็เล่นอยู่นะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาฝึกเยอะกว่า
อืม อืม
มีเวลาว่างฝึกกีตาร์
อ่า เอาค่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ได้แล้ว ถูกใจแล้ว กลับบ้านแล้ว